มินิซีรีส์เรื่อง Vampire Flower เป็นเรื่องของดอกไม้แวมไพร์ที่ว่ากันว่าถ้าแวมไพร์ตนใดเนี่ยได้ครอบครองดอกไม้นั้น ก็จะเป็นเจ้าแห่งแวมไพร์ทั้งปวงทำให้เหล่าแวมไพร์เนี่ยครับมายังโลกมนุษย์เพื่อตามหาและก็ครอบครองดอกไม้นั้น และเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับมินิซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Vampire Flower ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นที่ซอยอง สาวสวยคนหนึ่งผู้ใช้ชีวิตเรียบง่ายมาโดยตลอด และเธอเนี่ยก็ได้กลับบ้านเพียงลำพังเหมือนทุกวันที่ผ่านมา แต่จู่ๆในตอนนั้นเองก็ได้มีชายปริศนาใส่ฮู้ดดำสองคนเข้ามาดักหน้าของเธอทำให้เธอเนี่ยตกใจจนกรีดร้องออกมาสุดเสียง และจังหวะนั้นเองชายปริศนารูปงามอีกคนที่มีชื่อว่าหลุยก็ได้เข้ามาต่อสู้กับชายใส่ฮู้ดเพื่อปกป้องเธอเอาไว้ ซึ่งซอยองนะครับก็ได้รีบวิ่งหนีไปทันที และในวันต่อมาหลังจากเลิกเรียน ซอยองเนี่ยก็ได้ไปที่ร้านดอกไม้เพื่อเยี่ยมเยียนอาของเธอ และยูดูจิน ลูกชายของอาที่แอบชอบเธอมานาน ก็ได้ยื่นช่อดอกไม้ให้เธอเพื่อเป็นของขวัญ แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเขาสักเท่าไหร่ครับทำให้เธอเนี่ยไม่ทันระวัง แล้วก็ถูกหนามของดอกไม้เนี่ยบาดนิ้วจนเลือดออกไป และระหว่างที่ซอยองเนี่ยกำลังก้าวออกไปจากร้านดอกไม้นั้นเอง เธอเนี่ยก็ได้สวนกับหลุยเขาพอดี เพียงแต่เธอเนี่ยก็สนใจกับแผลที่นิ้วของเธออยู่ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยเดินสวนกันไป หลังจากนั้นหลุยเนี่ยก็ได้ถามอาของซอยองขึ้นมาว่า กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นของดอกอะไรครับ อาของซอยองเนี่ยก็เลยหยิบดอกกุหลาบขึ้นมาพลางตอบเขากลับไปว่า อ๋อ เนี่ยดอกกุหลาบค่ะ และพอสิ้นเสียงหลุยเนี่ยก็ได้ดมดอกกุหลาบนั้น แต่มันเนี่ยก็ไม่ใช่ต้นตอของกลิ่นที่เขาตามหา แล้วสักพักหลุยเนี่ยครับก็ได้เดินไปหยุดอยู่ตรงหยดเลือดของซอยอง ก่อนที่เขาเนี่ยจะใช้นิ้วแตะเลือดของเธอขึ้นมาดม แล้วก็ต้องประหลาดใจขึ้นมา เพราะกลิ่นเลือดของเธอเนี่ยเหมือนกับกลิ่นทองคำไม่มีผิด และนั่นก็ทำให้หลุยเนี่ยครับต้องรีบถามอาของซอยองขึ้นมาว่า คนที่ออกไปจากร้านเมื่อกี้เนี่ยเป็นใครครับ อาของซอยองเนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่า เธอเนี่ยชื่อซอยอง เป็นลูกสาวเจ้าของร้านดอกไม้คนก่อนนะคะ ไม่นานนักหลุยเนี่ยก็ได้สั่งให้เบคฮันกับอาคานเพื่อนแวมไพร์ทั้งสองของเขาได้ออกตามหาซอยองในทันที ซึ่งหลุยเนี่ยก็คิดว่าซอยองมีอะไรที่แตกต่างจากคนทั่วไป แล้วก็ต้องตามหาสิ่งที่เขาต้องการได้แน่นอน และพอตกเย็นเบคฮันกับอาคานก็ได้ยืนดักรอซอยองที่หน้าโรงเรียนของเธอทำให้รปภนะครับรีบเข้ามารวบตัวพวกเขาเอาไว้ ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะหันไปมองหน้ารปภแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ท่านอาวุโส สิ้นเสียงทั้งคู่เนี่ยครับก็ได้เล่าเรื่องราวให้ท่านผู้อาวุโสฟัง และในขณะนั้นเองซอยองเนี่ยก็ได้เดินผ่านพวกเขาทั้ง3คนไปต่อหน้าต่อตาเพื่อกลับบ้านทำให้เบคฮันกับอาคานรู้ได้ทันทีว่าเธอเนี่ยคือคนที่หลุยตามหาอยู่ ส่วนทางด้านของซอยองที่ในตอนนี้เนี่ยเธอได้เดินเข้าบ้านไปแล้วก็ได้มีคนมากดออดที่หน้าประตูทำให้เธอนะครับนึกว่าเป็นยุนดูจินที่ตามตื้อเธอไม่เลิกแต่เมื่อเธอเนี่ยเปิดประตูก็ได้พบว่าหลุยเนี่ยมายืนอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งซอยองนะครับก็นึกขึ้นได้ว่าผู้ชายตรงหน้าของเธอก็คือคนที่ช่วยเหลือเธอเอาไว้ก่อนหน้านี้ ไม่นานนักหลุยเนี่ยก็ถือวิสาสะเดินเข้ามาในบ้านของเธอแล้วก็บังคับให้เธอเนี่ยตามหาดอกไม้แวมไพร์ที่มนุษย์เนี่ยขโมยไปตั้งแต่150 ปีก่อนเพื่อมาให้กับเขา และเมื่อซอยองนะครับได้ฟังสิ่งที่หลุยบอกเธอเนี่ยก็ยิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมแล้วก็เพราะอะไรถึงต้องเป็นเธอด้วยหลุยเนี่ยก็เลยบอกซอยองขึ้นมาว่า เธอเนี่ยรู้จักดอกไม้มากมายใช่ไหมแล้วฉันเนี่ยก็ช่วยเธอไว้ก่อนหน้านี้ และพอได้ฟังนั่นเนี่ยก็ทำให้ซอยองไม่มีทางเลือกต้องจำใจทำตามที่หลุยบอกไป และหลังจากนั้นหลุยเนี่ยก็เรียกให้เพื่อนทั้งสองของเขาให้มาเป็นพยานทำสัญญาทาสกับซอยองโดยที่หลุยนะครับทำข้อแลกเปลี่ยนกับเธอขึ้นมาว่า ในขณะที่เธอเนี่ยตามหาดอกไม้เธอเนี่ยคือทาสของฉันเธอเนี่ยจะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของฉัน และพอสิ้นเสียงหลุยเนี่ยก็ใช้พลังจิตบังคับให้ซอยองเนี่ยทำสัญญาพร้อมกับให้สร้อยคอที่บ่งบอกว่าเธอเนี่ยเป็นทาสเอาไว้ด้วย และพอตกเย็นหลังเลิกเรียนซอยองเนี่ยก็ได้แอบด้อมๆมองๆที่บริเวณหน้าทางเข้าโรงเรียนและเมื่อเธอเนี่ยไม่เจอใครเธอเนี่ยก็รีบเดินทางกลับบ้านไปแต่ระหว่างทางเธอเนี่ยก็ชนเข้ากับชายปริศนาผมสีแดงเข้าพอดีทำให้เขาเนี่ยถามเธอด้วยความเป็นห่วงซึ่งซอยองเนี่ยก็เห็นว่าชายผมสีแดงมีตาสีแดงที่บ่งบอกถึงความเป็นแวมไพร์เธอเนี่ยก็เลยรีบเดินหนีเข้าไปทันทีโดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่าชายผมแดงเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า เธอเนี่ยช่างน่ากินจัง ต่อจากนั้นเมื่อเธอเนี่ยได้กลับมาถึงบ้านเธอเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับเบคฮันแล้วก็อาคารที่เก็บข้าวของของเธอรวมถึงรูปถ่ายของแม่เธอเนี่ยลงในกล่องเพื่อจะเอาไปทิ้งครับทำให้เธอเนี่ยโกรธพวกเขามากจนหลุยเนี่ยเข้ามาในบ้านพอดีและเธอเนี่ยก็ได้ฟ้องเขาถึงเรื่องที่เพื่อนของหลุยเนี่ยจะเอารูปถ่ายแม่เธอไปทิ้งและหลุยเนี่ยก็เลยบอกซอยองขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยต้องขอโทษเรื่องนี้ด้วยแต่จากนี้ไปของของเธอเนี่ยก็คือของฉัน แล้วฝ่ายซอยองนะครับก็เลยตอบเขากลับไปว่า แล้วพวกนายเนี่ยจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะหาดอกไม้ของแวมไพร์ได้งั้นหรอ ซึ่งหลุยนะครับก็ได้ตอบกลับเธอไปว่าใช่แล้ว
어떤 꽃인데요?
และหลังจากนั้นหลุยกับซอยองเนี่ยก็ออกเดินทางตามหาดอกไม้ของแวมไพร์ด้วยกันตามสถานที่ต่างๆแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่เจออยู่ดีทำให้ซอยองเนี่ยรู้สึกไร้จุดหมายขึ้นมาพอหน้าตาดอกไม้ของแวมไพร์เป็นแบบไหนเธอเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยเธอเนี่ยก็เลยถามหลุยถึงเรื่องหน้าตาของมันซึ่งหลุยเนี่ยก็บอกเธอแค่ว่า
뱀파이어 꽃이라는 거?
ดอกไม้ของแวมไพร์เนี่ยมีพลังชีวิตที่ไม่สิ้นสุดถ้าฉันพบเนี่ยจะรู้ได้ทันที แล้วฝ่ายหลุยเนี่ยก็บอกเธอต่อว่า และคนที่ได้ครอบครองดอกไม้นั้นก็จะได้เป็นเจ้าแห่งแวมไพร์แต่ฉันเนี่ยไม่ได้สนใจจะเป็นหรอก แล้วพอตกดึกหลุยเนี่ยก็ได้ไปพบกับชายผมแดงที่ซอยองเนี่ยเดินชนก่อนหน้านี้เพื่อบอกเขาถึงเรื่องที่ชายใส่ฮู้ดเนี่ยก็คืออาเชอร์นั่นเองและอาเชอร์เนี่ยน่าจะมีแผนอะไรซ่อนเอาไว้อยู่ซึ่งชายผมแดงเนี่ยก็บอกหลุยว่าอาเชอร์เนี่ยกำลังจะเล่นงานเด็กนักเรียนอยู่แต่ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าอาเชอร์เนี่ยมีแผนอะไรอยู่ดี ต่อจากนั้นในเย็นวันต่อมาซอยองเนี่ยก็ได้ค้นหาดอกไม้ของแวมไพร์ในอินเทอร์เน็ต จนเธอเนี่ยไปเจอเข้ากับดอกกุหลาบที่มีสีแดงหม่นพอดีเธอเนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปหาหลุยเพื่อจะบอกถึงเรื่องนี้ครับแต่ระหว่างทางที่เธอเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านนั้นเองซอยองเนี่ยก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของเด็กสาวที่ดังขึ้นมาเธอเนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปดูแต่ก็ได้พบว่าหลุยเนี่ยกำลังนั่งมองจีอุนเพื่อนสนิทของเธอที่นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นทำให้เธอเนี่ยตกใจกลัวหลุยเป็นอย่างมากก่อนที่หลุยเนี่ยครับจะรีบพาเธอวาร์ปกลับบ้านไปแล้วยุนดูจินก็ได้เข้ามาเจอโทรศัพท์ของเธอที่ตกอยู่บนพื้น และเมื่อหลุยกับซอยองเนี่ยได้กลับมาถึงบ้านแล้วเธอเนี่ยก็ได้โวยวายกล่าวหาถึงเรื่องที่หลุยเนี่ยเป็นคนฆ่าเพื่อนของเธอแต่หลุยเนี่ยก็ปฏิเสธเสียงแข็งก่อนจะบอกกับเธอไปว่า เธอเนี่ยไม่ได้เห็นทั้งหมดมันเนี่ยเป็นฝีมือของอาเชอร์ฉันเนี่ยอาจจะเป็นแวมไพร์แต่ฉันเนี่ยไม่ได้ดื่มเลือดมนุษย์ ซึ่งซอยองเนี่ยครับก็ไม่ได้เชื่อคำพูดของเขาเลยแล้วก็พยายามตีตัวออกห่างในทันที
소식 못 들었어?
และหลังจากนั้นหลุยเนี่ยก็ไปหาชายผมแดงอีกครั้งเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟังแต่ชายผมแดงเนี่ยก็ไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นักเพราะมนุษย์เนี่ยไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับเขามากทำให้หลุยเนี่ยโมโหมากด้วยความที่ทั้งหลุยและก็ชายผมแดงล้วนเกิดจากมนุษย์ด้วยกันทั้งคู่แท้ๆแต่ชายผมแดงเนี่ยกลับไม่สนใจได้อย่างหน้าตาเฉยซะอย่างนั้น
웬 기집 애 하나가 역대 로드 들을 듣 고 어긋 나는 시장.
และไม่นานนักหลุยและชายผมแดงเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาท่านผู้อาวุโสด้วยกันเพื่อหาทางกำจัดอาเชอร์แต่ชายผมแดงเนี่ยก็ได้บอกกับหลุยขึ้นมาว่า นายเนี่ยยังไม่ได้ผ่านพิธีกรรมไม่มีทางเอาชนะอาเชอร์ได้หรอก และท่านผู้อาวุโสเนี่ยก็เลยบอกกับทั้งคู่ขึ้นมาว่า อาเชอร์เนี่ยยังไม่เจอดอกไม้แต่เราเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังสืบหากุญแจที่จะใช้ค้นหาดอกไม้อยู่ไหมเขาเนี่ยถึงไปยุ่งกับพวกเด็กสาวพวกนั้น แล้วต่อจากนั้นฝ่ายลุยเนี่ยก็ได้กลับไปหาซอยองที่กำลังหลับไปแล้วด้วยความเป็นห่วงครับกลัวว่าเธอเนี่ยจะเป็นอันตรายขึ้นมาโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าลูกน้องของอาเชอร์เนี่ยกำลังแอบมองเขาอยู่ ส่วนทางด้านของอาเชอร์ลูกน้องเนี่ยก็ได้เข้ามาบอกเขาถึงเรื่องที่หลุยเนี่ยทำสัญญากับซอยองทำให้อาเชอร์เนี่ยต้องการจะกำจัดเธอตอนที่เธอเนี่ยอยู่ตามลำพัง ต่อจากนั้นในรุ่งเช้าวันต่อมาเบคฮันกับอาคาเนี่ยก็ได้ทำอาหารให้ซอยองได้กินเพื่อให้เธอเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นและขณะที่กำลังกินข้าวอยู่นั้นเองซอยองเนี่ยก็รู้สึกสงสัยที่เบคฮันกับอาคาเนี่ยสามารถกินอาหารของมนุษย์ได้พวกเขาเนี่ยก็เลยบอกซอยองขึ้นมาว่า ตอนที่เราเนี่ยยังเป็นเด็กเราเนี่ยก็เคยดื่มเลือดแต่เราเนี่ยนับถือมนุษย์ก็เลยพยายามเลิกดื่มเลือดมนุษย์ซึ่งเลือดสดๆของมนุษย์เนี่ยจะให้พลังกับเราก็เลยมีแวมไพร์จำนวนมากที่ควบคุมสติกับอารมณ์ไม่ค่อยได้ และนั่นก็ยิ่งทำให้ซอยองเนี่ยไม่เข้าใจหนักไปใหญ่แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เธอได้รู้ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้นั่นก็เป็นเพราะดอกไม้ของแวมไพร์ที่หายไปนั่นเอง และหลังจากนั้นซอยองเนี่ยก็ไปเรียนตามปกติและยุนดูจินเนี่ยก็ยื่นโทรศัพท์ที่เธอทำตกไว้คืนให้กับเธอทำให้ซอยองเนี่ยรีบคว้าโทรศัพท์นั้นแล้วก็รีบวิ่งไปตามหากุหลาบที่เหมือนกับในอินเทอร์เน็ตต่อ ไม่นานนัก เธอเนี่ยก็หามันเจอ แล้วก็รีบเก็บกุหลาบสีแดงหม่นใส่กระเป๋าเป้ เพื่อเอามันกลับไปให้กับหลุย แต่แล้วจู่ๆอาเชอร์เนี่ยก็โผล่เข้ามาที่ด้านหลังของเธอ พร้อมกับใช้พลังจิตดึงเธอเข้ามาหามือของเขา เพื่อบีบคอเธอ โทษฐานที่เธอเนี่ยรู้ชื่อจริงของเขา แล้วก็ทำสัญญากับหลุย และในจังหวะนั้นเอง ซอยองเนี่ยก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายตะโกนร้องขอความช่วยเหลือทำให้สร้อยที่คอของเธอเนี่ยเรืองแสงขึ้นมา ก่อนที่เธอเนี่ยจะสลบลงไป และอาเชอร์เนี่ยก็พาเธอ teleport กลับไปที่รังของเขาในทันที และในขณะนั้นเองหลุยเนี่ยก็ได้ teleport มา แต่ก็ไม่ทันอาเชอร์ที่ลักพาตัวซอยองไปแล้วครับ และเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นด้วยความโมโหว่า อาเชอร์ ตอนนี้เนี่ยแกกล้าเอามือมาแตะต้องมนุษย์ที่ทำสัญญากับฉันเลยเหรอ ก่อนที่ EP ที่3นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ต่อจากความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว ในตอนนี้นะครับซอยองเนี่ยก็ถูกอาเชอร์ลักพาตัวไปที่รังของเขา และหลุยเนี่ยก็ได้ teleport ตามมาช่วยเธอทันควัน จนหลุยและอาเชอร์เนี่ยได้ต่อสู้กันตัวต่อตัว ยังไม่มีใครยอมใครเลยครับ แต่แล้วในจังหวะที่หลุยเนี่ยกำลังจะถูกอาเชอร์ปิดชีพอยู่นั่นเอง เลกะชายผมแดงก็ได้เข้ามาช่วยหลุยเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่หลุยเนี่ยจะพาซอยองที่หมดสติอยู่ teleport กลับไปที่บ้านของเขา และเลกะเนี่ยก็ teleport ตามหลุยกลับไปอีกทีนึง และหลังจากนั้นไม่นานซอยองเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาก่อนจะพบว่าหลุยเนี่ยกำลังจูบเธออยู่ เพื่อเป็นการทำสัญญาคู่ครองซึ่งกันและกัน โดยที่การทำสัญญานี้จะมีสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นตรงคอของซอยองด้วย ซึ่งมันเนี่ยเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าจะไม่มีแวมไพร์ตนไหนเนี่ยกล้าเข้าใกล้เธออีกต่อไป ไม่นานนัก ซอยองที่งุนงงอยู่เนี่ยก็ได้บอกกับหลุยขึ้นมาว่า นายจะให้ฉันเป็นทั้งคู่ครองและก็ทาสในเวลาเดียวกันไม่ได้หรอกนะ หลุยเนี่ยก็เลยตอบเธอกลับไปว่าสร้อยนั้นเนี่ยจะปลดออกได้ ถ้าเธอเนี่ยเจอดอกไม้แล้ว และนั่นก็ทำให้ซอยองเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าเธอเนี่ยเอาดอกกุหลาบสีม่วงกลับมาด้วย เธอเนี่ยครับก็เลยรีบวิ่งไปหยิบมันมาให้หลุยดู แต่เขาเนี่ยก็กลับบอกเธอว่าดอกนี้เนี่ยไม่ใช่ดอกไม้ของแวมไพร์ซะอย่างนั้นทำให้ซอยองเนี่ยต้องเก็บดอกกุหลาบกลับไปนอนเศร้าอยู่เพียงลำพังที่บ้านของเธอ ก่อนที่หลุยเนี่ยครับจะมาเห็นเข้า แล้วก็หยิบดอกกุหลาบนั้นเนี่ยไปให้อาของซอยองใส่กระถางเพื่อเพิ่มความสวยงาม และอาของซอยองเนี่ยก็บอกกับหลุยขึ้นมาว่า รู้ไหมว่าทำไมเด็กสาวเนี่ยถึงชอบดอกไม้ เพราะมันเนี่ยพิเศษยังไงล่ะ แต่ความสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ดอกไม้ มันอยู่ที่การกระทำต่างหาก และพอสิ้นเสียงหลุยเนี่ยก็ได้เอาดอกกุหลาบเนี่ยไปตั้งไว้ตรงหน้าของซอยองพร้อมกับนั่งกระซิบที่ข้างหูของเธอว่า แม่เธอเนี่ยคงภูมิใจมากเลย น่าเสียดายที่ไม่มีใครเนี่ยรักฉันแบบนี้ และพอพูดจบเขาเนี่ยก็ได้จูบที่หน้าผากของเธอ แล้วก็ teleport จากไป หลังจากนั้นซอยองเนี่ยก็ได้ลืมตาขึ้นมาเพราะเธอเนี่ยแค่แกล้งหลับทำให้เธอเนี่ยได้ยินทุกคำที่หลุยพูดออกมา เธอเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรของหลุยเลย และในขณะนั้นเองเลกะเนี่ยก็เดินเข้ามาหาเธอพอดี ซอยองเนี่ยก็เลยตัดสินใจถามเรื่องราวของหลุยกับเขา ซึ่งเลกะเนี่ยก็เล่าให้เธอฟังถึงเรื่องที่หลุยเนี่ยเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่พ่อแม่ของหลุยเนี่ยรู้ว่าลูกเป็นแวมไพร์ก็พยายามฆ่าเขา หลุยเนี่ยก็เลยกินพ่อของตัวเองแล้วก็รอดมาได้ และหลังจากเลิกเรียนวันต่อมาหลุยเนี่ยก็ได้ไปรับซอยองที่โรงเรียน และทั้งคู่เนี่ยก็บังเอิญเจอกับท่านผู้อาวุโสที่เป็นรปภ.ของโรงเรียนเข้าพอดี และนั่นก็ทำให้หลุยนะครับเล่าเรื่องทุกอย่างให้ท่านผู้อาวุโสฟังทั้งหมดในห้องของท่านผู้อาวุโสเองแต่ท่านผู้อาวุโสเนี่ยก็บอกกับหลุยขึ้นมาว่า ไม่ต้องเป็นห่วงอาเชอร์เนี่ยเข้ามาที่นี่ไม่ได้เพราะมีการป้องกันหลายชั้นอีกอย่างเนี่ยฉันก็มีฝีมืออยู่พอตัว แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นเองพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงของแขกไม่ได้รับเชิญเข้าหลุยเนี่ยก็เลยตัดสินใจออกไปดูข้างนอกแล้วก็ได้เจอกับเลกะที่มาเดินหาแขกไม่ได้รับเชิญเช่นกันพวกเขาเนี่ยก็เลยแยกทางกันไปตรวจดูรอบโรงเรียน และเมื่อหลุยนะครับได้เดินจากไปเลกะเนี่ยก็ใช้พลังจิตติดต่อกับอาเชอร์พร้อมกับพูดออกมาว่า ฉันเนี่ยต้องทำให้หลุยวางใจก่อนแล้วเราเนี่ยค่อยจัดการมันทีละคนอย่างช้าๆส่วนทางด้านของผู้อาวุโสกับซอยองในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็นั่งพูดคุยกันอย่างสบายใจและท่านผู้อาวุโสเนี่ยก็บอกกับเธอขึ้นมาว่า เธอเนี่ยไปได้ยินเลกะพูดมั่วๆมาใช่ไหมมีพ่อคนไหนในโลกที่ทอดทิ้งลูกชายที่กำลังเจียนตายได้หรอเขาเนี่ยกอดลูกชายตัวเองแล้วก็บังคับให้ดื่มเลือดตัวเองจนแห้งหมดตัว ฝ่ายซอยองที่ได้ฟังก็เลยน้ำตาคลอแล้วก็ตอบท่านผู้อาวุโสกลับไปว่า เขาเนี่ยก็อยู่เพียงลำพังเหมือนฉันสินะ และพอสิ้นเสียงเธอเนี่ยก็ได้วิ่งกลับบ้านของตัวเองไป และเมื่อซอยองออกไปได้ไม่นานอาเชอร์เนี่ยก็ทลายการป้องกันแล้วก็เดินตรงเข้าไปหาท่านผู้อาวุโสในทันทีหลังจากนั้นอาเชอร์เนี่ยก็ลงมือบีบคอของท่านผู้อาวุโสโดยที่เขาเนี่ยไม่สามารถตอบโต้อะไรกลับไปได้เลยด้วยความที่อาเชอร์เนี่ยดื่มเลือดมนุษย์มามากทำให้มีพลังมากกว่าเขาแต่แล้วหลุยเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยท่านผู้อาวุโสเอาไว้ได้ทันแต่เขาเองเนี่ยก็ยังไม่ผ่านพิธีกรรมอะไรเลยทำได้แค่ซื้อเวลาเท่านั้นครับทำให้ผู้อาวุโสเนี่ยพยายามบอกอาเชอร์ว่า นายเนี่ยตามหาดอกไม้ของแวมไพร์ไม่เจอหรอกมันเนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่อาเชอร์ที่ไม่เชื่อในคำพูดของเขาก็ได้ลงมือปิดชีพท่านผู้อาวุโสต่อหน้าต่อตาของหลุยในทันที ก่อนที่ร่างกายของท่านผู้อาวุโสเนี่ยครับจะสลายหายไปเขาเนี่ยก็ได้บอกกับหลุยขึ้นมาว่า ซอยองเนี่ยเป็นคนดีนะดูแลเธอให้ดีและพอสิ้นเสียงอาเชอร์เนี่ยก็ตรงเข้าหวังปิดชีพของหลุยต่อแต่จู่ๆนะครับเลกาเนี่ยก็ teleport เข้ามาช่วยหลุยเอาไว้ได้ทันแบบเฉียดฉิวแล้วก็พาเขาเนี่ย teleport กลับไปที่บ้านในทันที และไม่นานนักฝ่ายซอยองที่ได้รับข่าวว่าหลุยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเธอก็รีบตรงดิ่งไปหาหลุยแล้วก็ใช้มีดกรีดมือของตัวเองเพื่อให้เลือดเนี่ยไหลออกมาพร้อมกับป้อนใส่ปากของเขาซึ่งหลุยที่ได้รับพลังจากเลือดก็ฟื้นฟูร่างกายกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงตามปกติและซอยองเนี่ยก็หมดสติไปข้างๆเขาเพราะเสียเลือดมากเกินไปทำให้หลุยเนี่ยครับรีบทำแผลที่มือของซอยองแล้วก็พาเธอเนี่ยไปนอนพักที่เตียง ก่อนที่เขาเนี่ยจะระบายความรู้สึกผิดให้เลกะได้ฟังว่าคนรอบตัวเขาเนี่ยล้วนจากไปทั้งหมดทั้งพ่อแม่และตอนนี้เนี่ยซอยองก็ถูกดึงเข้ามาพัวพันด้วยฝ่ายเลกะเนี่ยก็ได้ตอบหลุยกลับไปว่านายเนี่ยก็ร่วมพิธีกรรมซะสิจะได้สู้กับอาเชอร์ได้ซึ่งหลุยเนี่ยก็ตัดสินใจเข้าพิธีกรรมตามที่เลกะเนี่ยบอกทันทีโดยที่ให้เลกะเบคฮันและอาคารเนี่ยเป็นคนจัดเตรียมพิธีให้กับเขา และหลังเลิกเรียนวันต่อมาหลุยเนี่ยก็ได้พาซอยองไปเที่ยวแล้วก็เลี้ยงข้าวแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเสมือนว่าเป็นแฟนกันจนซอยองเนี่ยเริ่มรู้สึกดีกับเขามากขึ้นเรื่อยๆแต่เมื่อพวกเขานะครับได้กลับมาที่บ้านของซอยองหลุยเนี่ยก็บอกกับเธอว่า ตอนนี้เนี่ยดอกไม้มันสูญพันธุ์ไปแล้วไม่มีเหตุผลที่เราจะอยู่ต่อฉันเนี่ยแค่ใช้ประโยชน์จากเธอ และพอสิ้นเสียงหลุยเนี่ยก็ไม่รอให้ซอยองได้พูดอะไรต่อเขาเนี่ยก็เอื้อมมือไปจับที่หัวของเธอเพื่อลบสัญญาทุกอย่างพร้อมกับลบความทรงจำของเธอไปด้วยเพื่อเป็นการปกป้องเธอที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของเขา ก่อนที่หลุยกับเพื่อนเนี่ยจะจากไปหลุยเนี่ยก็ได้พาซอยองไปนอนที่เตียงพร้อมกับจูบลาเธอแล้วก็ teleport จากไปในทันทีครับ และในรุ่งเช้าวันต่อมาซอยองเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็สงสัยที่มีสร้อยหน้าตาประหลาดอยู่ที่คอของตัวเองแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักแล้วก็รีบเดินทางไปโรงเรียนในทันที และระหว่างทางที่ซอยองเนี่ยเดินไปโรงเรียนหลุยกับเลกะเนี่ยก็แอบยืนมองเธอจากที่ไกลๆด้วยความเป็นห่วงทำให้เลกะเลยครับถามหลุยขึ้นมาว่า ทำไมให้สร้อยคอนั้นกับเธอล่ะหลุยนี่ก็เลยตอบเลกะกลับไปว่า อ๋อมันก็แค่ของขวัญน่ะ ส่วนทางด้านของอาเชอร์ก็ได้มีลูกน้องเนี่ยมาส่งข่าวบอกเขาถึงเรื่องที่หลุยเนี่ยลบสัญลักษณ์คู่ครองแล้วก็ลบความทรงจำไปจากซอยองซึ่งอาเชอร์เนี่ยก็คิดว่ากุญแจตามหาดอกไม้นั้นต้องเกี่ยวข้องกับซอยองแน่นอนเขาเนี่ยก็เลยคิดที่จะลักพาตัวเธอเพื่อมาถามข้อมูลทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ภาพเนี่ยครับจะตัดมาที่เลกะเขาเนี่ยก็ได้พาหลุยไปเข้ารับพิธีกรรมที่จัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วโดยที่มีเลกะเบคฮันและอาคารยืนล้อมรอบหลุยที่นอนอยู่บนแท่นพิธีอยู่และขณะเดียวกันนั่นเองซอยองที่กำลังจะขึ้นลิฟต์เพียงลำพังจู่ๆเนี่ยอาเชอร์ก็เดินเข้ามาในลิฟต์ด้วยกันกับเธอโดยที่เธอเนี่ยจำไม่ได้ว่าเขาเนี่ยเป็นใคร และเมื่อประตูลิฟต์เนี่ยเปิดออกอาเชอร์เนี่ยก็พาซอยอง teleport ไปที่รังของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในจังหวะนั้นเองอาเชอร์เนี่ยก็จับซอยองมัดไว้กับเก้าอี้แล้วก็ถามเธอถึงเรื่องดอกไม้แวมไพร์แต่ซอยองที่ลืมไปแล้วก็ตอบอะไรเขาไม่ได้สักอย่างทำให้อาเชอร์เนี่ยพยายามฟื้นความทรงจำของเธอจนกลับคืนมาทั้งหมดพร้อมกับดึงสร้อยคอของซอยองไปแล้วก็ทำให้มันเนี่ยสลายหายไปทันที ส่วนทางด้านของหลุยเขาเนี่ยใช้เวลาสักพักในการทำพิธีกรรมจนเสร็จสิ้นแล้วก็ได้รับพลังใหม่เข้าสู่ร่างกายจนตาของเขาเนี่ยเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีทองประกาย ไม่นานนักหลุยนี่ก็รู้สึกได้ว่าสร้อยคอที่เชื่อมต่อระหว่างเขากับซอยองเนี่ยได้หายไปแล้วทำให้เลกาที่รับรู้ถึงความรู้สึกนี้ด้วยก็อาสาที่จะไปดูซอยองด้วยตัวเอง กลับมาที่ทางด้านของซอยองเธอนะครับก็พยายามบอกกับอาเชอร์ว่า ดอกไม้เนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้วทำไมยังทำแบบนี้กับฉันอีก ซึ่งอาเชอร์เนี่ยก็คิดว่าการที่เขาเนี่ยทำแบบนี้มันเนี่ยเสียเวลาเปล่าเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะดูดเลือดของซอยองจนหมดตัวแทน แต่ในจังหวะที่อาเชอร์เนี่ยกำลังบีบคอซอยองจนหมดสติไปนั้นเลกาเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามอาเชอร์เอาไว้แต่เขาเนี่ยก็สู้แรงของอาเชอร์ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวจนกระทั่งหลุยเนี่ยครับ teleport ตามเลกะมาแล้วก็เข้าต่อสู้กับอาเชอร์เพื่อจะปกป้องซอยองกับเลกะเอาไว้เพียงลำพังอย่างดุเดือดแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยยอมใครแต่ท้ายที่สุดแล้วหลุยเนี่ยก็เอาชนะอาเชอร์แล้วก็ปิดชีวิตของเขาให้ร่างกายเนี่ยสลายหายไปในพริบตาได้สำเร็จโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเลกะที่ยืนอยู่ด้านหลังของเขาก็แอบยิ้มอยู่ด้วย และหลังจากนั้นลุยเนี่ยก็บอกกับเลกะว่า นี่เนี่ยเป็นเรื่องสนุกนะดอกไม้เนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้วจะเหลืออะไรอยู่อีกเลกะเนี่ยก็เลยตอบลุยกลับไปว่า ถึงดอกไม้เนี่ยจะสูญพันธุ์ไปแล้วตำแหน่งเจ้าแห่งแวมไพร์เนี่ยก็ยังว่างอยู่ ทำให้หลุยนะครับบอกเลกะก่อนจะ teleport จากไปว่า งั้นก็ขอให้โชคดีนะฉันนี่ไม่สนตำแหน่งนี้อยู่แล้ว และเมื่อหลุยจากไปเลกะเนี่ยก็คิดขึ้นในใจว่าตอนนี้เนี่ยก็ค่อยจัดการพวกมันทีละคนทีละคน และทางด้านของหลุยเขาเนี่ยก็ได้ teleport ไปหาซอยองเพื่อขอโทษแล้วก็ขอเธอเป็นแฟนทีแรกเนี่ยซอยองก็ไม่ยอมให้อภัยแต่ด้วยความรักและก็ความจริงใจที่มีให้กันมาตลอดเธอเนี่ยก็เลยตอบตกลงกับหลุยก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะจูบกัน แล้วมินิซีรีส์เรื่อง Vampire Flower ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับมินิซีรีส์เรื่องนี้และด้วยความที่เป็นมินิซีรีส์การดำเนินเรื่องเนี่ยเลยค่อนข้างกระชับรวดเร็วไปไวมากแต่ก็แอบงงตรงพิธีกรรมอยู่เหมือนกันนะครับเพราะแค่นอนไปเฉยๆเนี่ยก็ได้พลังมามากถึงขนาดนั้นส่วนดอกไม้แวมไพร์ถ้ามีซีซั่นหน้าต่อเนี่ยมันอาจจะโผล่มาก็ได้นะครับมันดูเป็นดอกไม้ที่ไม่น่าสูญพันธุ์ไปได้จริงๆเลยแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ดูจะเชื่อคำพูดของท่านผู้อาวุโสอยู่มากเลยทีเดียวและเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และมินิซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 5.5 เต็ม 10 คะแนนครับส่วนใน iwannatell score เนี่ยผมก็ขอให้ไปสักที่ 6 เต็ม 10 คะแนนละกันครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากจะลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์ต่างๆด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ